สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบกับเขยลาวบ่าวทวนมื้อนี้ มื้อนี้ก็คือต้ม เขาเรียก ต้มยำตีนไก่ครับผมต้มแซ่บนั่นล่ะซุปเปอร์ อันนี้แม่บ้านเพิ่นก็ สิต้มตีนไก่ให้กินมื้อนี้ แซ่บๆมื้อนี้ ต้มยำ ใส่ ข่าตะไคร้ที่ขาดบ่ได้คือใบนี้เลย ใบแพรวผักแพรวอืม หอม หืนๆเลยครับ แม่ครัวเพิ่นกำลังเตรียมเครื่องอยู่ครับผม อันนี้ถือว่าเป็น เมนู ลาบปากเขาเรียกลาบปากเลยมื้อนี้ต้มแซ่บซดน้ำ มื้อนี้ก็ฝนตกครับผมครึมๆมื้อนี้ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนก็ดี คือสิได้กงได้กากันนะครับเนาะดำไร่ดำนากันนะ ฝนตกดีหลาย ล้างผัก นางเอกช่องเด้มื้อนี้เปลี่ยนนางเอกช่องใหม่แล้วบัดนี้
มามาหลาย
คนเก่าบ่อยู่คนใหม่บัดนี้ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลก์กด Subscribe นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปคลิปต่อๆไปอีหล่าเร็ว อีหล่ากินหยัง พู้นเต็มปากเต็มคำเลย กุนเชียง ไก่นี่ อ๋อเต็มเลยสองร้อยครับผมเต็มเลย มีทั้งน่องมีทั้งตีนบัดนี้ป๊าด
อย่างละโล
อย่างละหนึ่งโลบัดนี้เอ้า
สองโล
สองโลกินปานใดบัดนี้ แบบง่ายๆครับผม บ่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย นี่ข้างหม้อไปเลย เฮ็ดแบบบ่มีฉาก มาก็เลยจัดการเลยแบบบ้านบ้านเราเลย ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ล้างหม้อก็ถิ้มได้เลยน้ำตงน้ำไอ้ใส่เกลือเข้าไป ขามปงขามเปียกใส่เข้าไปเพื่อความเปรี้ยวสักหน่อยหนึ่ง น้ำเดือดได้ที่แล้วบัดนี้ ใส่เครื่องเลย ขิงข่าตะไคร้เข้าไปเลยนี่ น้ำโอ้ อืม ตามด้วยตีนไก่ครับผม ตักใส่เลย เบิดเลย <coughs> อ่ะเดี๋ยวระวังน้องหงายเด้อ หมดเลยให้หมดเลย เทเลย เต็มหม้อพอดีเลยครับบาดนี้โอ้ขนาดซดน้ำเด้อบาดนี้ ผักก็เตรียมไว้บาดสุกใส่ผักทีเดียว <coughs> อ่าปิดฝาครับผม ฝาใหญ่โพด เดี๋ยวมาเปิดดูอีกทีนึงบัดน้ำพดพอดีเด้อหม้อครับผม จั่งใด อืมพด ตอนนี้ก็สิต้มให้เปื่อยๆนะครับผมสัก ก็สิต้มเดิมเติบนะเพราะว่า พวกตีนไก่คันต้มเปื่อยๆมันสิกินแซ่บนะ เวลาเรากินเวลาเราอันนี้มันก็สิ กัดนี่หลุดเลยบ่ต้องเคี้ยวเลย ถิ้มไว้สักพักหนึ่งอีกครับผมหั่นผักครับผม
ใส่ละลายแล้วก็แซ่บ
ใส่หลายๆแล้วจั่งหอม
ใส่หมดเลย
อืมใส่เลยนี่
แล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย เดี๋ยวสวัสดีเด้อ สบายดี
สบายดี สบายดี สบายดี
เป็นจั่งใด โอ้ โพดๆๆๆ
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวเลยบ่เปรี้ยวแต่มันจั่งแซ่บ
เปรี้ยวนิดๆเอาให้มันเปื่อยอีกสักนิดหนึ่ง
อืม
ให้มันสุกนะให้มันสุกๆก่อน
มันสุกอยู่ เอาตีนนี่ไปกินก่อนไปแม่น
อย่างตีบ่ส่วนทาง
ฟ้าวไว้เดี๋ยวมันสุกจักหน่อยหนึ่งนะครับ
มันสุกกันจักหน่อย
นี่สิมาใส่ผักเด้อบัดนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้
เดี๋ยวต้มก่อน อร่อยอร่อย อะไร
ใส่ลูกผสมครับ อ่าจะได้ก็มาเบิ่งครับผมต้ม ต้มสักพักหนึ่งก็เริ่มเปื่อยเด้บาดเนื้อบัดนี้ไอ้ตีนไก่เริ่มเปื่อยแล้วครับผม คนเริ่มเปื่อยแล้ว เริ่มมีขั้นตอนสุดท้ายแล้วบาดนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็สิปรุงเด้ครับบาดนี้ ใส่พริกผงเข้าไป ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายครับผมไผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยหนึ่ง ก็สิตามด้วย ข้าวคั่วเด้อบาดนี้ นี่เพิ่มข้าวคั่วลงไปสักเพราะมันนัวแหน่ ให้มันนัว คั่วลงไปสัก บ่วงสองบ่วง เพื่อความหอม กลิ่นมันสิได้ออกมากลิ่นข้าวคั่วครับผมสิได้ โชยโชยออกมา อันที่สามบาดสุดท้ายนี่คือใส่ผักบาด ใส่ผักมันสิได้หอม ใส่ลงไปเลยเบิดเลย อ่าเริ่มกลิ่นเริ่มมาแล้วครับผมเริ่มโชยมาแล้วกลิ่นเริ่มโชยมาแล้ว หอมหน้าตา น่า รับประทานมากเลยครับผม คนให้มันเข้ากันโอ้ ตีนไก่นี่แบบว่าเปื่อยแบบได้ที่อะกำลังดีอะครับผม อ่า สุดท้ายแล้ว จั่งใดก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับผม อ่าขอบคุณครับที่รับชมครับผมขอบคุณครับ ขั้นตอนครับผม